เปิดมาสามหมุนเฮ้ยสามหมุน สามหมุนเอาเลย สามหมุนเอาเลยโอ้โหสวยจัด คูณสิบหก คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาแล้วผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่ที่เกม Wild Party Showdown นะครับจัดงบมา หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนสิบ สิบ สามสิบแล้วกันอัตราการแตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลย เกมลูกรัก เปิดมาสามหมุนเฮ้ยสามหมุน สามหมุนเอาเลย สามหมุนเอาเลยโอ้โหสวยจัด คูณสิบหก สามหมุนเอาไปพันสอง โอเคเดี๋ยวจบสิบนี้คือขอขยับเบ็ดยี่นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน แต่ว่าขอให้จบชุดสิบนี้ก่อน สี่หมุนสี่หมุนไป สามหมุน ไปครับเบ็ดยี่สิบ เฮ้ยมึงเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยพอขยับเบ็ดปุ๊บทีเดียวติดเลยมึง ลูกรักแตกดีมากอ่ะ สองสองเก้าหกครับ เดี๋ยวจบสิบนี้อัพเป็ดอีกเป็นสี่สิบนะครับณตอนนี้นะ อย่าเหลือ สามพัน นะเอาเข้าฟรีเกมเบ็ดยี่ โอ้โหวันนี้ลูกรักอัตราการแตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ก็สูตรสามสิบ สิบ สามสิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนครับ โอ้โหแม่งแตกจนแบบ ไหลดีจัดเลยว่ะหกสิบสี่ ร้อยยี่สิบแปดก็ได้ชัยครับโอ้โหสวยมาก ไหล หกพันหก แล้วครับ ไปกันต่อครับ เจ็ดหกหมุน หกหมุน ไปกันต่อครับ อะไรวะตอนหลังไม่ได้แตกเลยครับหกเจ็ดหมุนแปดหมุน จบตรงนี้ก่อนนะอย่าอัพเบ็ดเจ็ดสิบเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนครับทุกคน เหลือสามสิบอีกทีหนึ่ง เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดสองพันหนึ่งอ๋อถ้าเกิดไม่แตกเลยก็ สองพันหนึ่งนะครับที่จะโดน ไปสิบ สิบ สามสิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนครับ มันคงเป็นไปไม่ได้อะที่สามสิบรอบไม่แตกเลย แตกไปทีเดียวเองว่ะ เออทีที่สองได้ยี่สิบแปด แตกสามทียังไม่เท่ากับ เล่นทีหนึ่งเลยนะ แตกไปสามรอบเองนะ เออเข้าฟรีเกม เบ็ดเจ็ดสิบครับ เบ็ดเจ็ดสิบ อือหือแววมาเลยอะ แววมา เหมือนจะ ไม่ได้ไงไม่รู้แต่คูณหกสิบสี่มาว่ะเราก็ลุ้นฟรีฟรีอีกมึง ไม่ได้ แววมาครับแววมาแววมาเหมือนจะได้ประมาณนี้แหละ มันไม่ดีตั้งแต่สามสี่หมุนแรกแล้วอะ นี่ไงสองพัน โคตรน้อยเบ็ดเจ็ดสิบแตกสองพัน อีกสิบห้าหมุนไป เอ้าเข้าต่ออีก เออแต่สองพันก็ดีนะเราไม่ได้ซื้อนะครับแต่มันน้อยไปหน่อย เราไม่ได้ซื้อนะมันเข้าเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภแล้วกัน อ่านี่เปิดมาได้สวยครับซีรีส์สองแม่งไหลไปพันพันหกแปดสิบเลยมึง อีกแปดหมุนครับ ฟรีนี่ฟรีมาอีกแล้ว อืมฟรีนี่ฟรี สิบเจ็ดหมุน สามพันหกแล้วทุกคน หมื่นสองกำไรหมื่นหนึ่งแล้ว ตกฟรีนี้ก็ควรพอนะครับ จ่ายอีกปะ มึงจะเงียบไปเพื่ออะไรอ่ะจ่ายดิจ่ายหน่อย เออ โอ้ ใจก่อนเพื่อน เอ้ยใจก่อน โอ้โหแม่งว่าไปเป็นสิบ โอ้เป็นสิบ อืมแบบนี้สวยงามครับ แบบนี้สวยงามครับ ลุ้นฟินิฟิกแล้วมึง ลายนี้ไม่น่าพลาดหรอกมั้งพลาดว่ะ จะได้ก้อนโต มาอีกสองหมุนสุดท้าย ก่อนลาจากขอ อีกทีนึง ไม่ได้เว้ยหมื่นห้ากำไรหมื่นสี่ครับทุกคน อ่ะให้มันจบสิบสามสิบสี่หมุนเนี่ย ให้มันไหลไป ไหนๆก็มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหลดีจังวะ เฮ้ยคูณสามสิบสองมาไงอะ เจ็ดสามสองห้าดีนะที่มาต่อครับตอนแรกว่าจะตัดจบแล้ว ได้แล้ว ไม่ไปต่อ ไม่ป่ะ หกหมุนเอาเข้า free game อีกแล้วครับทุกคน อุ้ยมันเข้า free game เยอะจัดอะบ่อยจัด ได้ดีมั่งไม่ได้ดีมั่งแต่มันดีกว่าฟรีแบบปล่อยไปเลยนะมันได้แบบ เออ bet เจ็ดสิบยังได้สองพันน่ะ แต่รอบนี้เปิดมาไหลอยู่สามร้อยนะก็ไหลดีอยู่นะครับ ตอนนี้ว่างเลยมึง ปล่อยเคว้ง ปล่อยเคว้ง อันนี้ก็น่าเกลียดเกินนะโอ้โหห้าร้อยสามสิบสองบาท แต่อย่าไปหัวร้อนกับมันมันจ่ายมาเยอะแล้วครับ สองหมื่นหนึ่งกำไร นี่แหละเคมามึงถ้าเคมามึงเต็มระบบบอกแค่นี้แหละ สุดท้ายเค ยอมกำไรหนึ่งหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหกบาทพอแล้วครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม